เฮ้ยจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นถุงขยะมีน้ำให้มันชื้นตลอดเวลานะครับแต่ว่าอย่าให้มันแฉะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นนะครับจริงๆมันก็ดีนะครับที่เราหมักขยะไว้ได้แต่ว่าจะเห็นว่าไม่มีถุงแล้วนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะครับถุงมันไม่สามารถเก็บกลิ่นได้ 100% นะครับแล้วผมก็ไปหาสาเหตุในอินเทอร์เน็ตนะครับว่ากลิ่นพวกนี้มันเกิดมาจากอะไรนะครับผมเราก็รู้แล้วนะครับว่าถุงเนี่ยมันมิดชิดเกินไปนะครับทำให้มันเกิดกระบวนการหมัก แบบไม่ใช้อากาศนะครับผม มันก็เลยมีการปล่อยแก๊สออกมาเยอะนะครับจะเห็นว่าถังนี้ผมจะใช้เป็นถังปุ๋ยเองนะฮะแล้วเราจะเห็นท่อตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือท่อที่เราไปซื้อมานะครับคือท่อสายไฟราคา40 บาทนะครับยาว3 เมตรหรือว่า4 เมตรวะก็จะใช้ระบายแก๊สในถังนะครับผม พอถังมันมีแก๊สมากๆมันก็ระบายออกมานะครับแล้วก็เจาะรูข้างล่างให้อากาศมันเข้า แต่ผมรู้สึกว่าอากาศมันเล็กไปหน่อยนะจริงๆผมออกแบบตัวถังหมักไว้แล้วนะครับ ยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าในถุงหมักเนี่ยมันมีความเหม็น 100% ที่มันส่งกลิ่นมาครับถังนี้สามารถช่วยลดกลิ่นได้ 60% นะครับผม ซึ่งถ้าปล่อยไปประมาณสัก 3-4 วันกลิ่นมันก็จะหายไปตามธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันก็ต้องย่อยสลายนะครับซึ่งในนี้ก็กำลังลืมนะครับเพราะว่าผมต้องใส่เศษอาหารเข้าอีกและนั่นก็คือเศษอาหารของเรานะครับ ที่ชุดใหม่ของเรา เฮ้ยไม่มีหนอนว่ะ
เฮ้ย
แต่กลิ่นนี่ลืมเลยนะ
อืม
กลิ่นนี่เขียวออกมาเลย
มีตัวเล็กๆอะเห็นปะ ในนั่นเลย ไม่ไหวจริง <laughs> กินเหม็นมาก
ว้าว แล้วเรามีวัสดุพิเศษนะอันนี้คือน้ำส้มควันไม้นะครับของโลโก้อะไรทุกอย่างนะครับมันจะช่วยดับกลิ่นแล้วก็อัตราส่วนก็ กะเอาเองครับ โอเคผมใส่ประมาณครึ่งขวดนะครับผมจริงๆมันต้องใส่เยอะกว่านี้หรือเปล่าวะคือจริงๆมันเป็น หมู่บ้านได้นะครับแล้วก็มันอยู่ใกล้บ้านคนอื่นนะครับผมก็เลยเกรงใจนะครับเวลาทำอะไรที่มันมีกลิ่นก็เลยต้องหาวิธีดับกลิ่นนะครับ
อืม เฮ้ย
ได้กลิ่นปะ
เฮ้ยเหมือนจะช่วยได้อะ
มันหายไปเลยนะ
เออมันหายไปเลยกลิ่นอะ
กลิ่นหายทันทีเลยใส่หน่อย กลิ่นหายทันทีเลยปะ
เออหาทันทีเลยอะ
สุดยอดเลยครับจริงๆมันใช้อีกตัวได้นะครับนั่นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งนู่นนะครับกองนู่น
อ่า
นะครับมันไม่ติดนะครับผมจริงๆมันมีหลังบ้านที่เหมือนจะติดแล้วแต่ว่า มันก็ยังไม่ติดอยู่ดีนะครับ โอเค กลิ่นมันหายไปทันทีนะขนาดใกล้ขนาดนี้เราจะหาโอกาสอัปเกรดถังนะครับตามรูปแบบที่ผม ทำไว้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้อากาศเข้าไปในถังมากขึ้นแล้วจะทำให้มันย่อยเร็วขึ้นแล้วก็มีกลิ่นน้อยลงนะครับซึ่งแค่น้ำส้มควันไม้ก็ช่วยเราได้ สุดยอดอะกลิ่นหายไปเลยแล้วขนาด เราปิดอันนี้ก็หายไป 100% แล้วนะครับสำหรับนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเสียงเป็นไรวะเนี่ย